ไม่สลับบ่อยมัน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ตัวแก้เบาดำอะ สิบง่ายอยู่มั้ง ไปหมดเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สกิลสองมันกันซีซีอ่ะ พลิกลิ้นบ้านนี่ไง
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เลียวมะ ตัวอะไรดีวะ เอาตัวถึกๆเลย เออ ธรณีดีกว่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย เลือก
Different target, different tricks. I've
ตาก่อน บิลลี่กับบะบักบักมี เอ้ย เออ เอฟเฟกต์สวย เอฟเฟกต์สวย
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
มา เอายันยันเองยันเอง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอาแบบ
Sometimes silence is golden.
บอกฟุตลื่นขี้แตกไหมมวล
So why do you never shut up?
เอาของเขาครูน่าได้ไปห้องอวกาศแต่ไม่พาไปยันครูเขา
That was good.
ครูคนเดียวกันเบิดแต่ว่า
Give me more! That was good. Give me more!
First blood!
โอ้โห มึงยิงทำไมวะนกกระจิบไอ้โง่
An ally has been defeated.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้
Aim high and plan for the worst.
So give me your worst. Let's go.
เองลองไปดูในช่องดูดาบบอล I have ซี พี ยู เบอร์มันมีสเปคแบบถูกๆอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลองดูให้ก่อน
Guess what I got for you?
อะไรอ่ะอะไรเนี่ยเขาเล่นอยู่ปะ ไม่ได้ดูที
โจมตี Abyssal Dragon
Sometimes silence is
เขาดูเขา ดูในคอมปะ
An enemy has been
golden.
So why do you never shut up?
defeated.
ก็เนี่ยเล่นอยู่นี่
Dragon and Slayer have appeared.
Enemy ultimate.
แค่บอกว่าไปดูยังไม่ได้ไปดูเลย
รวมตัว
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
เอ็มตีมังกรนะ
Hmm, that was good. Give me more.
You listen to me!
เอ้ยมัน
Ally has been defeated.
โอ้สไลด์เพิ่งมา
Ultimate ยังไม่พร้อม
This power, so familiar.
Yeah, it's me.
โหลดวาโลแล้วเนี่ยกากเลย ทำอะไรไม่ได้เลย
Keep it clean or it's time to take out the trash.
เอ้ย
รอก่อนกำลังไป
เอา
You have been defeated.
ไม่ได้เฮ้ยได้มังกร
Power, so familiar.
An enemy has been defeated.
ต้นเกม
We're stronger together.
ต้นเกมแบบไม่เกิดเท่าไหร่ที่
skill ultimate พร้อมแล้ว
To blast!
skill ultimate พร้อมแล้ว กำลังไปช่วย
The Iron Defense Line has disappeared. Send in the Ballista.
เอาเฮ้ยตันไอตัวนี้
Have defeated an enemy.
เฮ้ยนาคอจะลวงเขา
Keep it clean or it's time to take out the trash.
โจมตี เรียวมะ
Sure.
จะว่ามา
Your team has destroyed a tower.
ตายนี่ตายนี่ ไม่ถึงว่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Has destroyed a tower.
เฮ้ยมันเจ็บมัน
An enemy has been defeated.
พอแล้วกระตุกนี่ มันซ้อน
An enemy has been defeated.
ถอย
ตัวมันมี damage ซะที่ไหนล่ะ ต้องพึ่งท้ายเกมเอานี่ สกัดไอ้ไอ้ตัวไอ้นี่
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
นี่อ้วน นี่ มีแพนด้านี่ โอ้วีล่ามันจะจุบเขานี่ไม่ได้ว่ะ
ถอย
ขอคลิปก่อนขอสักทีดิเออ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
Guess what I got for you? Sometimes silence is golden.
เดินไหล นี่เน็ตมัน
So why do you never shut up?
เออได้ก่ะ เขาสลับเลยสลับเลย
An ally has been defeated.
Our middle lane tower is under attack.
Come get some.
มึงอย่าเพิ่งทักมาได้ไหมอันตีไม่ได้ไอ้ควายเฮ้ยสุดยอดจริงๆ
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
แป๊บแป๊บ
เลนมังกร ระวังด้วย เลนมังกร
Aim high and plan for the worst.
ระวังด้วย
So give me your worst. Let's go.
Our Dragon Lane tower is under attack. Slayer has been defeated.
ต้อง แต่งเฟมิลี่ วี เอสไก่ทอดหาดใหญ่
This power, so familiar.
Yeah, it's me.
รวมตัว รอก่อน กำลังไป รวมตัว
Guess what I got for you?
ไอซูก้าเติมอยู่
กิล ultimate พร้อมแล้ว
ล่างเข้านี่ล่างล่าง เดินอยู่
Behind every big change, the Shadow Hand is usually
กลางไม่ได้มันรวมเยอะเกินดักดักทีละตัว
Tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
โอเคไม่ต้องดักละ
Get some.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันจะขวิดเขานี่ เอ้ยเองไล่มันถ้าเองไล่มันได้ได้
Tasty.
เลือดน้อย
That was good.
เลือดเขาน้อยนี่
Give me more!
Keep it clean or it's time to take out the trash.
Dragon and Slayer have evolved.
เชดเอาว่ะ สวยบอดัมเขาเห็นแล้วมันฟิก
An enemy has been defeated.
เอาเดียวดิ เฮ้ย เลือดน้อย เลือดน้อย
An enemy has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate พร้อมแล้ว
Aim high and plan for the worst.
So give me your worst. Let's go.
เนี่ย โดนเบลดัมเบิร์ด ราชีพสวยเขาได้
Tasty.
เอ่อ แบบ
โจมตี Abyssal Dragon
ขอกางเกงในแลกเบอร์โทร
Tasty.
Holy Dragon has been defeated.
So, oh, this power, so familiar.
โอ้นาคอสอยู่ล่าง
Yeah, it's me.
นาคอสอยู่ล่างนี้ นาคอสอยู่ล่างนี้
Get some.
นาคอสอยู่ล่างนี้
Dark Slayer has been defeated.
ได้ก็แย่แล้ว มันได้แน่ๆเลยว่ะ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
โอเคกันไม่ได้ว่ะ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
อย่าเข้าไปนะ ตายนะ บอกเลยไอ้แพนด้า
Tasty.
ไม่รู้ล่ะตีดาร์กแล้วไม่ลงมัน
ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
นายโคตรเท่เลยว่ะ เฮ้ย รอก่อน
The enemy Dark Slayer has been summoned.
ถอย
Tasty.
skill ultimate พร้อมแล้ว
An ally has been defeated.
สวย
ถอย
An enemy has been defeated.
โอ้ย นาคอ ส
Guess what I got for you?
โอ้ย เบลดัมอีก นะ เบลดัมไม่มีเพื่อนนะ ก็ได้อยู่
Come get some.
มา มาเล่นเลย เล่นเลย เล่นเลย เดี๋ยวเข้าไปให้ไอ้นี่ตีดีกว่า ปอมตี อุ้ย ดาเมจ
Ultimate.
พอแล้ว ซูกู
An ally has been defeated.
กูกูกากา ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ถอย
บิสมิลลาห์ อย่าดิ อย่าดิ
Your team has destroyed a tower.
บอกกันนะนั้น
Behind every big change,
โอดินวิวอะ
the Shadow Hand is usually there.
Ally has been defeated.
That was good. Give me more.
โดนไหมวะเมื่อกี้ ยิงอยู่ยิงอยู่ โดนงัดนี่
Ultimate.
คุณคิดอย่างไรกับเบลตี้
Shut down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ตัวลวงเยอะจัดเลย
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there. So far, exactly as I predicted.
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
Dark Slayer has been defeated.
รวมตัว
Guess what I got for you?
ปิดอะไรล่ะ ยืนรออยู่ตั้งนานลงมาช้าจัดเลยเมดนะ
An enemy has been defeated.
แล้วมันกระตุกบ้าเลยนักหนาวะ
Sometimes silence is golden.
So why do you never shut up?
โจมตี Abyssal Dragon
กระตุกแล้วลาวนี่ เน็ตเหลืองนี่
Come get some.
Holy Dragon has been defeated.
ไม่มีกระสุน
Power.
สาวิ
So familiar.
กำลังไป
The enemy Dark Slayer has been summoned.
เกาะนะ ไอ้โลฟาน
One bullet, two
ถอย
An ally has been defeated. Ally has been defeated. Onslaught. An ally has been defeated.
โอ้พอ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 
Enemy double kill.
Guess what I got for you?
Our middle lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
You listen to me!
Bloodbath.
เฮ้ย
I'm just a cut above the rest.
เอาหายเลยเหรอเขาเคลียร์เคลียร์จะ เคลียร์คีบหรอก
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
Bullet to glass. Got! Huh. Got!
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
รวมตัว
อืม
โจมตี Dark Slayer
Aim high and plan for the worst.
อนาคตมีเกียว
So give me your worst. Let's go.
ใจเย็นแล้วเอเซนก้า
An ally has been defeated.
Behind every big change,
ว่าเลย เฮ้ยไอตัวนั้น
the Shadow Hand is usually there.
ครึ่งหลอดนั่นแครี่มัน
โจมตี
Guess what I got for you?
That was good.
โดนล้วงนี้โดนล้วงนี้
An enemy has been defeated.
ไปไม่ได้นี่
An ally has been defeated.
แทงแทงก่อนแทงก่อน
ถอย
โอ้ดูมันโซตาไม่ได้ยิงเลย
Silence is golden.
So why do you never shut up? Tasty.
คอยกันแถวหลังเราด้วย
Infinite Slayer has been defeated.
ถอย
Behind every big change,
ใจเย็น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 
the
ใจเย็น
ถอย
Shadow Hand is usually there.
An ally has been defeated.
ไม่มีกระสุน ในเวน
ถอย
บอกมันก็ไม่ได้ยินเรานะ
The enemy Infinite Slayer is
ถอย
So far, exactly as I predicted.
pushing.
Here we go again.
Your tower has been destroyed.
ถอยก่อนถอยก่อน
An ally has been defeated.
ช่วยดู ถอย
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ดูด่ะยิงไม่ได้
Enemy ultimate.
Our base tower is
Enemy double.